สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ วันนี้ลุงวี จะพาไปชม ฟาร์มควายเงินล้านนะครับ ชื่อฟาร์มบุญเลิศโคกควายงามนะครับ พิกัดอยู่ที่ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านโนนระเวียง ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่แล้วล่ะครับ ก็ห่างจากถนนใหญ่แล้วครับ สองศูนย์หนึ่ง ประมาณ สอง กิโลเมตรละครับ เข้ามาทางด้านซ้ายของหมู่บ้านโนนระเวียงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ไปชม ฟาร์มควายเงินล้านนะครับทุกคน นี่เราก็มาถึง ฟาร์มบุญเลิศโคกควายงามแล้วครับ ไอ้นะครับฟาร์มบุญเลิศโคกควายงาม พื้นที่ใหญ่อลังการงานสร้าง เปิดโคกควายงามนะครับ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมแล้วครับ จะพาไปชม ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาบริเวณข้างในแล้วล่ะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็เป็นศาลาพักสำหรับแขกที่มาเยือนนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นที่พักอาศัยของเจ้าของฟาร์มนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่พักอาศัยของเจ้าของฟาร์มล่ะครับผม นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น รูปเจ้าปานเพชรนะครับ พ่อพันธุ์ที่นี่ล่ะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นคอกนะครับ คอกของแม่พันธุ์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นคอกของเจ้าปานเพชรนะครับ พ่อพันธุ์เงินล้านราคาจะอยู่ตรงนี้ละครับ แต่ตอนนี้เอาไปทำความสะอาดอยู่ครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณคอกควายละครับ กางมุ้งให้อยู่เป็นอย่างดีเลย นี่ก็เป็นที่เก็บของละครับ เก็บฟาง เก็บวิตามินละครับ ตอนตรงนี้ก็จะเป็นเฮือนนายฮ้อยละครับ เป็นที่พักอาศัย ของคนเลี้ยงควายละครับ มีที่พักให้อย่างดีเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับ คอกควายละครับ ที่อยู่ของควายนะครับ นี่กางมุ้งให้อย่างดีเลยนะครับ ครับ เราก็มาดูกันนะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะพามาเจาะลึกว่าตัวไหนพันธุ์มาจากไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ทราบพอคร่าวๆก่อนก็แล้วกันละครับ ตอนนี้ก็มี ควายอยู่ในฟาร์มยี่สิบกว่าตัวแล้วครับ เป็นฟาร์มที่ใหญ่มาก ครับ ตอนนี้ควายก็เพิ่งเข้ามานะครับ มาถึงก็ นอนกันพอกิน หญ้ามาอิ่มแล้ว ตอนนี้ออกไปกินหญ้าข้างนอกครับ หญ้าก็เยอะแยะนะครับ ฝนตกมาหญ้าก็งามนะครับ เนี่ยฮะกำลังทำความสะอาดเจ้าปานเพชรอยู่นะครับเนี่ย ก็กำลังทำความสะอาดเจ้าปานเพชรอยู่นะครับเจ้าปานเพชรก็ เป็นพ่อพันธุ์ประจำอยู่ที่นี่แหละครับ ก็เดี๋ยวคลิป ต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเจาะลึกรายละเอียดนะครับว่ามาจากไหนอย่างไรนะครับ เจ้าปานเพชร แม่พันธุ์แต่ละตัวก็มีชื่อติดอยู่แล้วครับทุกคน เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเจาะลึกให้รู้จักให้หมดทุก แม่พันธุ์ละครับ มีอยู่ควายก็ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวก็จะ คุยกับเจ้าของฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้แค่ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนะนำสถานที่ครับ นะครับ ก็จะมีควายเผือกอยู่หนึ่งตัวพร้อมลูกนะครับ ลูกก็เผือกเหมือนกัน นะครับ แต่ลูกไม่รู้หายไปไหนละ ออกจากคอกได้สงสัยไปหาเที่ยวข้างนอกมั้ง ครับนี่ก็บริเวณกว้างขวางนะครับสำหรับปล่อยให้ควายไปหากินหญ้านะครับ นี่พื้นที่มากมายเลยนะครับมีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์นะครับมองลงไปมีแต่น้ำเต็มเลย ควายก็ ชอบสนุกสนานนะมีน้ำนะครับ กินหญ้าในน้ำก็ อร่อยสุดยอดนะเห็นไหมกว้างสุดหูลูกตาเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เหมาะที่สุดเลยในการจะเลี้ยงควาย ส่วนโรงตรงนี้เนี่ยกำลังจะก่อสร้างเพิ่มนะครับ เพราะควายก็เพิ่มจำนวนมาอีกมากมายเลยครับจึงทำต้องทำคอกเพิ่มละครับตรงนี้ โน่นล่ะครับที่เลี้ยงไปสุดลูกลูกตาเลย ส่วนนี้ก็เป็นโรงเก็บฟางละครับหมุนเยอะแยะไปหมดเลยเก็บเอาไว้ที่เก็บอย่างดีเลยละครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปแนะนำสถานที่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามารู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับแล้วก็รู้จักกับเจ้าปานเพชรนะครับพ่อพันเงินล้านของฟาร์มบุญเลิศโคกควายงามฟาร์มนะครับสวัสดีครับ